สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะ เข้ามารับชมสองเซียนซาอุ พาโศก เมื่อวันที่สิบเจ็ด เดือนเจ็ดหกสิบหกเนาะ หุ้นจีนบาย วี ไอ พี บวกหุ้นจีน หุ้นจีนเช้า วี ไอ พี ตัวนี้ โอ้ยตาง่วงนอนไปทุกทีเลย เอฟ ซี หุ้นจีน เช้า วี ไอ พี บวกกินเช้าเนาะ ให้วิ่งไว้ที่สามหก สามกับหกเดิมซีวิ่งบนล่าง ถือ เอฟ ซี สิเรียกบนแต่ไม่ใช่ถือเรียกบนอย่างเดียวแค่มันพวกนี่นะ เพราะวิ่งบนมีเปอร์เซ็นต์ดิ มันมีมามันสามตัวเนาะ เอาเตรียม เช็บเอาเด้อสิลงดูดิ ลงไหนบ่ได้ดอก เดี๋ยวสิเบิ่งเอารถ เอาภาพ บรรยายไปเลย เอาภาพบรรยายไปเลยเนาะสิ ภาพน้อยเฮาละภาพมันนี่แค่เอียวละ นี่คืออี เช้านั่นน่ะ นี่คือเช้า วี ไอ พี เนาะสิ ให้วิ่งลงไปสามกับหก ซี่มักสอบกับจัดขัดกระพานเด้อ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทาง พอได้ศึกษาพอได้อยู่เนาะ ขอให้ที่เฮาโชคดีสวัสดีครับผม